สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มารีมาอัปเดตเรื่องผมเปีย ผมทองและบอนกระดาษทองนะคะบอนกระดาษทองก็พอมีไซส์ปล่อยอยู่นะคะ มีอยู่3ต้นเอง มี3ต้น3ราคานะคะ เอ๊ะไม่ทราบว่าจะยกให้ดีดูเอาเล่าก่อนแล้วกันนะคะเล่าก่อนนะคะ ต้นที่1นู่นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราอัปเดตตอนช่วงที่ข้ามฤดูระหว่างฤดูแล้งและฤดูฝนนะคะ คือเขาก็ใบเสียแล้วก็ใบก็เป็นไม่ไหม้แล้วเป็นอะไรเป็นแบบ ใบเสียนะคะ มีอัปเดตวันนั้นให้ดูแล้วนะคะ พอมากลางฤดูตอนนี้กลางฤดูฝนแล้วนะคะเขาก็จะนิ่งแล้วแล้วเขาก็จะสวยแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกมารีก็เคยอัปเดตไปแล้วนะคะ เรื่องปลูกนะคะ ก็มีคลิปเก่าอยู่ พี่น้องก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เรื่องวิธีปลูกนะคะบอนกระดาษทองนะตอนนี้คือว่าอยากให้ชมเรื่องความสวยนะคะณตอนนี้กลางฤดูเขาจะสวยมากนะคะ กลางฤดูจะสวยมาก แล้วก็ ต้นลูกๆก็สวยนะคะ คือช่วงข้ามฤดูน่ะ เป็นอะไรที่ดูแลยากมากเลยนะคะ ดูแลยากมากจริงๆนะคะ จนท้อเลยเพราะว่าโอ้โหใบไม่สวยไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้สวยมากนะคะตอนนี้สวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ แต่ละต้นสวยมากนะคะ บอนกระดาษทองเนาะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันเนี่ยค่ะ แล้วเขาพุ่งเลยนะคะ พอได้น้ำฝนนะคะ พุ่งเลย ตอนนี้ท่วมหัว จากต้นนี้ค่ะ แต่ก่อนยังประมาณแค่หน้าอกนะคะ พุ่งเลยนะคะ พุ่งเลย พุ่งเลยดูลำต้นหน่อยช่างกล้องดูลำต้นหน่อยสวยมาก เป็นทองประกายนะคะ ทองประกาย ประกายทอง มีนี่ หัวลาด่างนะคะ ดูความใหญ่โตอลังวังเวอร์นะคะ ลูกเต้าไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่มีเลยนะคะ มีอยู่3ต้นแต่ปล่อยไปหมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีเลยนะคะ นี่ค่ะ สูงเสียดฟ้านะคะ ยิ่งกว่าบอนกระดาษอีกนะคะ ยิ่งกว่าบอนกระดาษเจ้ายักษ์อีกนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ชักจะ drop ลงเพราะว่าเขามีลูกข้างๆ2ต้น ก็เลยไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะคะ ก็จะไปเน้นเรื่องฟอร์มกอนะคะ เจ้ายักษ์เดี๋ยวจะพาไปชมเจ้ายักษ์ด้วยนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะ ชมเจ้ายักษ์ด้วย อะไร ดูต้นเล็กใช่ไหมคะต้นเล็กนะต้นเล็กกระดาษบอนทองเนาะ อันนี้มารีลองชำแบบ ที่วางไว้กับธรรมพื้นธรรมดาแล้วก็แช่น้ำจะต่างกันลิบโลกเลยนะคะ ต้นนี้คือประมาณไม้บรรทัดใหญ่หนึ่งประมาณ24นิ้วนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ 2,900 นะคะ ต้นนี้นะคะ ยาวมากนะคะ ต้นนี้ 3,900นะคะ ฟุต สูงกว่าไม้บรรทัดใหญ่หนึ่งนะคะอยู่ในกระถาง8 นิ้วทั้งหมดนะคะ2,000อันนี้ 3,900เนาะ อันนี้4,200นะคะ อยู่ในกระถาง10 นิ้วและทำก่อนเขานะคะฟอร์มกอและฟอร์มตั้งต้นแล้วนะคะอย่างนี้เลยค่ะนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ มีอยู่แค่3ต้นนี้ค่ะนะคะ นานมากกว่าจะได้หน่อนะคะในทีนี้มาลองทำแบบน้ำดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะตายก็ตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แรกๆเพราะว่าเราต้องเรียนรู้ทุกอย่าง อันนี้ไม่ได้สอนพี่น้องนะขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะคะคือเราต้องทดลองทุกอย่างตายก็ตายอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้ใจมาก นะคะใบไม่สุใบไม่เหี่ยวใบไม่ทิ้งตัว อะไรทุกอย่างเลยนะคะอันนี้มาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องเนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไป มีประวัติเรื่อง เพชรเจ็ดสี นะคะเพชรเจ็ดสีต้องขยันเปลี่ยนดินให้เขา นี่ค่ะ เพิ่งเพชรมานะคะเพิ่งประกายมาก่อนหน้านี้เขียวหมดอะไรก็ไม่มาอะไรโอ้โห ไม่ใช่เพชรเจ็ดสีแล้วนะคะก็ปลูกได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะได้แค่นี้และเป็นไม้ที่ดูแลยากมากและมารีก็เคยรับไม้เป็นไซส์แม่มาอยู่ที่ 25,000ไปดาวเรียบร้อยค่ะนะคะไปดาวเรียบร้อยอันนี้รู้สึกว่าจะรับไซส์เล็กมาเลี้ยงมินิมินิเลี้ยงแบบ ไซส์เล็กมินิเท่าฝ่ามือค่ะเลี้ยงต้อยนี่ปีกว่าเพิ่งออกมาเนี่ยค่ะเพิ่งประกายออกมานะคะ พี่น้องที่ยังไม่ประกายไม่ต้องตกใจนะคะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะเพชรก็คือเพชรนั่นแหละอ่ะ <laughs> ทองก็คือทอง เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตดูเจ้ายักษ์นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะเขาจะแก่ตัว เราก็เรียนรู้จากตรงนี้ด้วยเขาจะแก่ตัวเสร็จแล้วลูกก็จะมาเผือกค่อนข้างเยอะนะคะลูกมาเผือกค่อนข้างเยอะเผือกสลับด่างสลับแต่เขียวไม่มีเขียวเผือกสลับด่างนะคะ แล้วเป็นฟอร์มกอนะคะต้นนี้น่าจะมินิน่าจะเป็นต้นไข่นะคะต้นเล็กๆนะคะ น่าจะเป็นต้นไข่เพราะว่า ต้นนี้เราไม่เคยรื้อไข่แล้วก็ไม่เคยหาไข่นะคะเอาที่เจอแค่เจอหน้างานก็อ่ะจัดการตรงนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เขาจะเป็นฟอร์มกอต้นเขาจะไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะเจ้ายักษ์ในตำนานเนาะเจ้ายักษ์ในตำนานแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องผมเปียและผมทองนะคะผมเปียและผมทองตอนนี้ผมเปียนะคะ ผมเปียนี่คือผมเปียนี่คือผมทองนะคะ เรารับมาในนามผมทองเราไม่ได้มาผลิตเองนะคะ อัปเดตเรื่องหน้าเข้ามาแต่ยังไม่เด่นชัดนะคะ ถ้าเด่นชัดหน้าเขาจะเต็มเยอะกว่านี้อีกนะคะน่าจะเต็มเยอะกว่านี้อีกนะคะ สวยนะคะ สวยมากดูฟอร์มกอให้พี่น้องดูฟอร์มกอข้างบนด้านบนหน่อย นะคะ สวยมากนะคะ ไม่มีราคาเราก็ปลูกเพราะความสวยอะเนาะมันก็เลยประมาณนี้ นะคะ ผมทองนะคะ ปลายไหล ปลายไหลอยู่ที่เท่าไหร่ช่างกล้อง
น่าจะไซส์
ฮะ แล้วแต่ไซส์อ๋อแล้วแต่ไซส์ มันจะมีสลับกันนะคะไซส์มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่หน่อเนี่ยค่ะความแล้วแต่ไซส์แต่ที่ชำแล้วก็มี
เริ่มที่100 บาท
เริ่มที่100 บาท100 บาท180 บาท150 บาท250 290แล้วแต่ไซส์เพราะว่าบางหน่อปลายไหลเขาก็มีลูกให้เยอะๆระเยะนะคะ อยู่ที่ไซส์นะคะอยู่ที่ไซส์อยู่ที่ขนาด ท่านอยากได้รับไซส์ไหนแจ้งเรามาได้เลย
อยากได้ราคาไหน
ไซส์ไหนแบบไหนราคาไหน ถามมาได้เลยนะคะ ใน Shopee Lazada ลูกสาวก็ขายอยู่นะคะค่ะ ก็เข้าไปดูอ่ะไม่ได้โฆษณาให้เขาเนาะแม่ค้าก็ไปขายจริงแหละอันนี้ผมเปียนะคะผมเปียไม่มีชำอยู่หน่อเดียวค่ะ นะคะ จะรับตัดสดเลยก็ได้นะคะผมเปียนี่ค่อนข้าง หน่อค่อนข้างช้า ช้ากว่าผมทองนะคะ หน่อตั้งใบอะค่ะหน่อตั้งใบที่เนี่ยเขาจะชอบเป็นไหลไม่หยุดไม่หย่อนระยั่วระเยะอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ตั้งใบช้าตั้งใบช้ากว่าผมทองกว่าฟาโลนะคะ ชอบเป็นไหลยาวเกินอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคนที่ปลูกแบบ ทำจำนวนเนาะ ระยั่วระเยียเลย ผมเปียอ่ะดูหน้ายังเพื่อนผู้ชมดูหน้ายังฟอร์มนี้ก็ยังไม่เต็มฟอร์มนะคะเนี่ยฟอร์มนี้ก็ยังไม่เต็มฟอร์มนะคะยังจะฟอร์มไปได้กว่านี้อีกเสร็จแล้วก็ใบนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่มีน้อยใบเพราะเราดึงออกนะคะ เราดึงออกเพราะว่าเพื่อลูกเขาจะได้โตนะคะ เพื่อลูกที่เขาจะได้โตและสมบูรณ์นะคะค่ะ ฟาโร Phoenix Queen of Phoenix นะคะ ไหลเริ่มมาแล้วนะคะไหลมาแล้วนะคะ ไหลเริ่มตั้งใบแล้วอยู่ที่3ไหลแล้วนะคะ มาอยู่กับเรายังไม่ถึงเดือนนะคะ ตัดทั้งหมดเพราะโดนเพี้ยนะคะเพี้ยลายแดงนะคะแล้วก็จะเหลือจะใบใหม่ประมาณเนี้ย อ่ะขี้ให้ดูขี้ให้ดู นี่ค่ะ Queen of Phoenix นะคะเป็นไม้hybrid ทั้งหมดทั้ง3ตัวนะคะแล้วก็จะมีออโต้ลาวาออโต้ลาวาตอนนั้นเราก็นำเสนอพี่น้องไปแล้วรอบนึงนะคะแต่ตอนนี้ก็สวยแล้วนะคะ สวยแต่ยังไม่มีไหลนะคะ ฟีนิกซ์ต้นนี้นะคะต้นนี้ท่านไหนต้องการก็ปล่อยนะคะฟีนิกซ์ต้นนี้เรารับมาก่อนต้นนั้นนะคะต้นนั้นเป็นเรารับไซส์แม่มาเลยฟีนิกซ์ต้นนี้อยู่ที่ 2,800 นะคะ 2,800 ไปตั้งแม่ได้เลยมีไหลแล้วนะคะ Queen of Phoenix นะคะ มีไหลแล้วนะคะ 2,800 นะคะ แล้วก็ออโต้ลาวานะคะออโต้ลาวายังไม่กระดิกเลยโอ้มาแล้วมาแล้วไหลมาแล้ว นี่อ่ะนี่ไง ไหลมาแล้วแต่อีกนานค่ะเป็นเดือนกว่าจะได้มีแบ่งเนาะค่ะ ออโต้ลาวาก็ประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยนะคะ คล้ายๆ Queen of Phoenix นะ แต่ใบจะม้วนนะคะ ใบจะม้วนเหมือนผมเปียเลยนะคะ อันนี้ออโต้ลาวานะคะ อันนี้ใครจะรับไซส์แม่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือผมเปียนะคะ ผมเปีย ไหลมาแล้วนะคะ อยู่ที่ 1,800 ไม่รวมส่งนะคะ 1,800 ไม่รวมส่ง ท่านไหนอยากได้อะไรก็บอกมานะคะ โปรให้แล้ววันนี้ นะคะ290ไม่รวมส่งนะคะ กระดาษ ด่าง สวนมารีลูกเจ้ายักษ์เนาะ <laughs> นะคะไซส์อย่างนี้เลยค่ะนะคะ นะคะ อย่างมิลกี้เวย์มิลกี้เวย์ไหมคะขายอยู่ที่ไหนตากล้อง มิลกี้เวย์อย่างเงี้ย พร้อมลูกพร้อมเต้าอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เอาไป190ไม่รวมส่ง ขอค่าส่งแบบห่อตุ้มลงทั้งกระถางก็ขออยู่ที่90 บาท ตอนนี้ค่าขนส่งแพงขึ้นนะคะ แพงขึ้นมากๆเลย เพราะว่าน้ำมันแพงนะคะ อันนี้อะไรนะแม่เลยชื่อ
ทีปาร์ตี้
ทีปาร์ตี้มีหรือยังทีปาร์ตี้ใครมียังใครที่เก็บโคโลเท่าไหร่คะ
250 250
250ไม่รวมส่งขอค่าส่งเลยนะคะ
ถูกมาก
เพราะว่าตอนนี้ค่าส่งแพงมาก นะคะ ขนาดกล่องเล็กๆเมื่อวานนั้น80 กว่ากล่องเล็กๆเองนะ อ่ะไซส์ mini mini อ่ะ120 บาทนะคะ ขอค่าส่ง80 บาททั้งกระถางนะคะ120 บาท ค่าส่ง80 บาทนะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะ ลูกเจ้ายักษ์เนาะ หนึ่งอันนี้เป็นไม้ไข่ อันนี้เราเขี่ยเขี่ยตรงเนี้ย ลูกเจ้ายักษ์เขี่ยตรงหน้าดิน แล้วเวลาเรารดน้ำอ่ะ ดินมันกระจาย แล้วมันก็มานะคะ ก็ฟูฟ่องให้เราเห็นเนี่ยนี่นี่นี่อย่างนี้เลย120 บาท นะคะ ไซส์ mini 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 นะคะ ด่างสวยมากเห็นไหมคะ สวยหมดมารี ทุกบ้านมีของแถมนะคะ แต่ขอเป็นตัดสดนะคะ ของแถมเพราะว่าไปทั้งกระถางไม่ได้นะคะ ค่าขนส่งแพงมากนะคะ บอนกระดาษไซส์นี้ก็มีอยู่นะ290ก็มีอีกต้นนึงนะคะมะนาวเพียบเลย ใครเก็บมะนาวโยนมาให้แม่เนี่ย ต้องเก็บไปให้นายาแล้วเนี่ย จ้า เดี๋ยวแม่จะเก็บใส่กระสอบไปให้นายา นะคะ ฟาโรก็มีเหมือนเดิมนะคะ ฟาโร ทุกบ้านนะตอนนี้เรามีโปรให้นะคะ มีโปรให้เลย มีของแถมทุกบ้านโมจิโต้เท่าไหร่คะ
200 250ต้นใหญ่มาก
250นะคะทุกบ้านมีของแถมนะคะ250นะคะ ท่านไหนต้องการอะไรก็ทักมาไดมอนด์เฮดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีหมด แล้วก็ฟาโรอ่ะ250อ่ะเนี่ยเนี้ย250
150ก็พอแล้ว
อ่ะ150เหรอโอ้โห ตากล้องบอก150มีของแถมแต่ขอเป็นตัดสดนะคะ <laughs> ไม่รวมส่งนะคะ ขอค่าส่งต่างหาก ออดิบออดิบพิงอันดามันนะคะ
คืออะไรอันดามัน
250นะคะ
ใช่เหรอ
ใช่สิคะเหลืองอันดามัน
น้ำพิงอันดามันมาจากไหน
<laughs> พูดผิด เหลืองอันดามัน เรามีฟอร์มกอแม่อยู่ทางโน้นค่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูไหม
ไม่รู้
ไปดูโน่นๆไปดู ฟอร์มกอแม่ ฟอร์มกอแม่อยู่เอาลงดินไว้ค่ะ อยู่คนละที่กับที่ชำนะคะ ที่อันเหลืองอันดามันนะคะ เหลืองอันดามัน เหลืองอันดามัน คือที่แรกมารีก็จะลงกระถางไว้นะคะ แล้วทำไมเอ๊ะ ทำไมเหมือนจ้องแต่จะ drop มารีก็เลยว่าอ๋อเอาลองลงดินดูสิ จะเป็นประมาณไหน ได้ใจค่ะนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราจะปลูกขยายพันธุ์แบ่งปันพี่น้องนะคะ ลงดิน จะดีกว่าง่ายกว่า และถ้าเกิดเราจะปลูกโชว์ก็ใส่กระถาง ใส่กระถางก็ดูแลยากหน่อย จ้องแต่จะดับนะคะ จ้องแต่จะ drop ไม่ใช่ดับ <laughs> กล้วยแดงอินโดนะสวนมารีค่ะนะคะ กล้วยแดงอินโดได้ใจมาก นะคะ แดงอินโด แดงอินโดนะคะ มารีจะอธิบายนิดนึงตามที่มารีปลูกมานะคะ นี่คือต้นแม่นะคะ ต้นแม่นี้สามารถให้ลูกหลายลาย หลายลายหลายเวอร์ชั่น หลายเวอร์ชั่นเนาะพูดเป็นภาษา <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือต้นเนี้ยด่าง half ก็คือลูกต้นนี้นะคะ แล้วทีนี้แต่ละลายก็จะนะคะเนี่ยแต่ละต้นก็จะประมาณเนี้ยนะคะ สวยมาก สวยมาก สวยอยู่นั่นแหละ แล้วทีนี้ขนาดต้นเนี้ยไม่ด่าง half นะคะ ลูกออกมาด่าง half แล้ว ตากล้องมาดูด่าง half แล้ว สวยมาก นะคะต้นเนี้ย ลูกต้นนี้ด่าง half นะคะ ด่าง half อีกแล้ว ด่าง half ต้นรู้สึกว่าลายที่เขาขึ้นชาร์ตนะคะ ถ้าด่าง half เนี่ยราคาค่อนข้าง จะโอเคอยู่นะคะ หลักหมื่นนะคะ แต่มารีไม่ขายถึงหลักหมื่นนะคะ ถามเข้ามาได้นะคะ หลักพันนะคะ ไม่ถึงหลักหมื่นหลักพันนิดๆนะคะ ถามมาได้ แต่ต้น half มีอยู่แค่นี้นะคะ กับต้นนี้แค่นั้นเองนะคะ เพิ่งได้ นะคะ นอกนั้นก็จะลายพายุลายเพ้นลายเม็ดฝนใหญ่ลายเม็ดฝนเล็กนะคะ แล้วก็ไหมทองยังไม่ได้ รออยู่ <laughs> แต่ทีนี้คนลูกต้นแม่เขาที่เราเอามาเนี่ย ต้นแม่ของแม่เขาอะได้ลายไหมทองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้มารีขอจบที่ต้นแม่พันธุ์โมจิโต้นะคะ โมจิโต้เนี่ยค่ะ ได้ใจมากอ่ะบังโมจิโต้ <laughs> นะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยนะคะ ปลูกให้สวย ปลูกให้มีความสุขนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ชอบต้นไม้เหมือนมารีเนาะ ข้องใจอะไรเรื่องปลูกเรื่องดูแลนะคะ ถามมาได้เลยนะคะ เรื่องปลูกเรื่องการดูแลถามมาได้ ชักแชทมาได้เลย ตอบให้ทุกคำแต่บางทีไม่ว่างก็ตอบช้าหน่อยนะ ต้องขอประทานอภัยด้วยค่ะ วันนี้ขอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า